สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ มารับใช้ดวงธุรกิจการงานการเงินโดยเฉพาะ ก็ channel นี้ channel เดียวเลยครับมานั่งคุยกันเนาะในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดวงการงานการค้าธุรกิจ ชาวราศีตุลในปักษ์ที่2ของเดือนมกราคมนี้นะครับ มีดาวพระศุกร์ขยับ เป็นสิ่งที่ชาวราศีตุลรอคอยมานานแล้วนะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยดาวพระศุกร์เทพเจ้าผู้ดูแลท้องฟ้าจักรวาลดวงดาว เรื่องของชะตาชีวิตผู้คนนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับการเงินความร่ำรวยความมีสตังค์ใช้เนี่ยนะ ท่านสถิตอยู่ราศีพิจิก นะอันนั้นชาวราศีตุล ทำงานทำเงินทำอะไรไปเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนโยนน้ำลงทะเลทราย นะเพราะว่า ตำแหน่งราศีตุลนั้นเป็น 12 house เป็นตำแหน่งที่12ของดาวพระศุกร์ มันแปลว่าทำไปเถอะ เวลาเธอกำลังจะหมดแล้ว นะเธอทำไปมากเท่าไหร่ อนาคตก็ไม่สดใสหรอกมันจะเป็นอารมณ์นั้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นการทำแบบศูนย์เปล่าการลงทุนลงแรงแบบไม่ค่อยได้อะไรกลับมาไม่ค่อยคุ้ม มีกินมีใช้ก็แค่เดือนชนเดือนเนี่ย มันจะจบลงในวันที่19มกราคมนี้โดยพลัง22มกราคมนี้ดาวย้ายโดยสมบูรณ์ นะมันจะจบลงแล้วนะครับ ในปักษ์ที่2ของเดือนมกราคมนี้ดาวพระศุกร์ย้ายจากราศีพิจิก ขยับฟึบไปที่ราศี ธนู พอดาวพระศุกร์ย้ายไปธนูปั๊บ ชาวราศีตุลจากตำแหน่งวยายะบวะตำแหน่งที่12ปรับสภาพใหม่ จัดเกมกระดานดวงใหม่เป็นสภาวะที่11เป็นลาภ เราเคยทำบุญทำกุศลอะไรไว้เราเคยทำกรรม ในด้านดีตรงไหนไว้เราเคยขยันแค่ไหนเราเคยทำดีแค่ไหนบัดนี้ลาภะปรากฏแก่ดวง บัดนี้ลาภ เป็นของที่เราใช้สอยได้ ก็แปลว่า ตัวลาภเนี่ยนะครับถึงเวลาเบิกสตังมาใช้ละนะครับเพราะนั้นชาวราศีตุลเนี่ยค้าขายอะไรช่วงนี้ นะจะขายดีขึ้นมา จะขายดีขึ้นมาค้าขายอะไรช่วงปักที่2เดือนมกราคมนี้มีผลกำไรเห็นชัด นะครับค้าขายอะไรในปักที่2เดือนมกราคมนี้นี่ ถือว่าจะมีแต่สิ่งที่ยินดีน่าพอใจนะ ก็เป็นเรื่องที่ดีพอมองไปบนท้องฟ้านอกจากดาวพระศุกร์จะมอบลาภให้แล้วนะครับ ดาวพระราหูนะก็ยังมอบ Six House ให้ด้วย ดาวพระราหูเป็นเทพเจ้าแห่งโชคอยู่แล้ว นะครับ แต่ราศีที่เป็น Six House ซึ่งแปลว่าเหตุการณ์กระทันหัน เหตุการณ์ที่เราไม่ได้ตั้งตัวรับเนี่ย มันเข้าดวงด้วยก็คือชาวราศีตุลเป็น Six House เนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งทำให้ดาวราหูนั้นมีหนทางในการแสดงฤทธิปาฏิหาริย์ของพระองค์เข้าไปอีก เพราะนั้นแปลเป็นไทยเข้าใจง่ายคือชาวราศีตุลจะมีโชค ถ้าจะเสี่ยงโชคเรื่องทำเลการค้าก็มีโชค เสี่ยงโชคเรื่องจับสินค้ามาลองขายก็มีโชค นะเสี่ยงโชคเรื่องการทดลองขายในวิธีใหม่ๆก็มีโชค หรือใครจะเสี่ยงโชคแบบสิ้นคิด สิ้นคิดก็คือไปซื้อกระดาษที่มีตัวเลขต้นเดือนกลางเดือน ก็มีแนวโน้มว่ามีโชคเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ทีนี้เราต้องมาดูกันก่อนว่าดาวพระศุกร์ที่ย้ายไปอยู่ราศีธนู มีสไตล์ของท่านเป็นมูละนักชะตากลุ่มดาวมูละ ถ้าท่านเป็นมูละปั๊บ ลาภก็ดีเงินก็ดีสิ่งต่างๆที่จะมาแก่เรานั้น จะมาในรูปแบบอย่างไร มันจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดหรอกครับ มันจะมีรูปแบบเฉพาะตามสไตล์มูละ fix มาเลย แล้วสไตล์นั้นน่ะจะยังไงก็พักสักครู่ครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่ว ครับกลับมาแล้วนะครับ ชาวราศีตุล มูละนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ มูละคือกระบวนการของ ดวงดาว นะที่จะส่งผลให้เราได้รับผลประโยชน์แบบต่อเนื่องนะครับ มูละนั้นสไตล์ของเขาเนี่ยถ้าว่าโดย lordship ดาวประจำมูละคือดาวพระเกตุผู้ใดทำทานผู้นั้นเบิกสตังจากมูละเทวีได้นะครับถ้าว่าโดย คุณภาพตามตำนานของมูละ ก็คือสิ่งที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะมาเรื่อยๆมาทุกเดือนมาทุกสัปดาห์มาทุกวันมาตรงปฏิทินและสม่ำเสมอกัน เพราะฉะนั้นลาภใดๆที่ชาวราศีตุลจะได้เนี่ย จะมาแบบ กระทันหันในเรื่องเหตุที่เราจะได้รับ แต่ตอนผลลัพธ์ที่เป็นเงินที่เราจะได้รับต่อจากการได้รับโชคได้รับเหตุได้ตัวเริ่มต้นเนี่ย ไอตัวผลลัพธ์ที่เป็นเงินมาเนี่ย มันจะเป็นเงินที่ออกตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างเช่นนะครับชาวราศีตุลอยากได้ทำเลในการขายกับข้าวนะครับ ปรากฏว่ามีโชคไปประมูล นะได้มาแบบถูกๆเป็นทำเลขายกับข้าวในโรงเรียน ในโรงอาหารของโรงเรียน มีนักเรียนเป็นลูกค้าประจำแน่นอน แล้วรายได้ที่ได้ก็เป็นรายได้ที่ไหลมาต่อเนื่องวันต่อวันเดือนต่อเดือนอย่างแน่นอน อันนี้ถือเราเรียกลักษณะรายได้แบบนี้ว่ามูลละ แต่ว่าการได้มาซึ่งทำเลการขายที่ถูกใจราคาดี แล้วเป็นทำเลที่มีกินมีใช้แน่นอนหากเราไม่ขี้เกียจ คนที่มอบทำเลแบบนี้ให้ อยู่ในเงื่อนไขเสี่ยงโชคประมูลกันลุ้นกันก็คือพระราหูนะครับ หรืออีกสักหนึ่งตัวอย่างเช่น ตัวเราเนี่ย นะครับไปดูว่าเอ๊ะเราจะขายสินค้าอะไรในโลกออนไลน์ เราก็ search ไป search มาหาไปหามานะครับ ก็ไปสั่งสินค้าตัวหนึ่งมาทดลองขายปรากฏว่าสินค้าตัวนั้น ไม่ขายแล้วนะครับหมดไปจากตลาดนะครับ หรือว่ามันมีปัญหาอยู่พอดีเราเลยได้อีกตัวหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมาขายโดยบังเอิญ เพราะไอ้ได้อีกอย่างมาขายโดยบังเอิญไอ้ตัวนั้นแหละครับโชคมันจัดให้ มันก็เลยขายดีขายได้แล้วก็เป็นการขายดีขายได้แบบยอดขึ้นช้าๆแล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้พุ่งปี๊ดเป็นภูเขาสูงแล้วตกควบลงมาเป็นเหวไม่ใช่มันจะไปของมันเรื่อยๆขายดีขึ้นเรื่อยๆ เราก็สั่งของมากขึ้น แต่ไม่ได้สั่งมากขึ้นแบบมากมายค่อยๆเติมค่อยๆเพิ่มทีละหน่อยแบบปลอดภัย แต่พระศุกร์เป็นแบบนี้แต่การได้มาซึ่งโอกาสเป็นพระราหูจัดให้ นี่คือเกณฑ์ชะตาของชาวราศีตุล ที่จะเกิดขึ้นในปักษ์ที่2ของเดือนมกราคม เป็นต้นไป ใช้ระยะเวลาประมาณ45วัน แต่ชาวราศีตุลครับถ้าอยากรวย ตัดสินใจวางแผนขยับเอาให้จบ ว่าตกลงจะทำอะไรจะขายอะไรหรือจะเสี่ยงอะไรก็เอาให้จบภายในสิ้นเดือนมกราคมนี้นะครับเพื่อที่จะได้ใช้เวลาที่เหลือ รับผลลัพธ์ที่ดี นะเราคิดช้าเราก็ได้รับผลลัพธ์ช้าตามเหตุตามปัจจัยไปเนาะนะครับ นั่นครับราศีตุลไม่ต้องไหว้ไม่ต้องบูชาอะไรเป็นพิเศษไม่มีขึ้นในดวง นะแต่ที่จะทำเป็นประจำ ก็ทำให้มันได้ก่อนละกันให้มันได้ก่อนละกัน ก็คือรักษาศีลให้ได้ให้ทานเป็นประจำแล้วก็มีเวลาก็สวดมนต์ภาวนา ไม่ให้ใจมันเห่อเหิมอยากได้หลงไปกับโลกมากนักนะครับแค่นั้นคุณก็ปังแล้ว เจอกันใหม่ EP หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์พิมพ์19 21 45แทนความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะครับเจอกันใหม่ ปักหน้าปักนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ